เฮ้ยไฟดับ
A few moments later.
เอ้ยเองได้ตั้งค่า autosave หรือยัง เองก็รู้ว่าออฟฟิศเราไม่ค่อยได้จ่ายค่าไฟ
autosave อ้าวเป็นงั้นไป autosave ตั้งค่าไงพี่ เดี๋ยวแบตหมดเนี่ย หรือว่าไฟดับเนี่ย
อ่าโอเค autosave มันจะไปตั้งอยู่ที่ option นะ นายสามารถพิมพ์
Option
โอ พี แล้วก็ enter ได้เลย
O P Enter นี้
ใช่ หรือจะคลิกขวาแล้วก็เลือก option ด้านล่างสุดก็ได้
อืม
อ่า เสร็จแล้วในส่วนของการตั้งค่าเอ่อ save เนี่ยมันจะอยู่ที่ Open and Save เห็นไหม
Open and Save แท็บนี้นะ
ใช่ ด้านล่างเลยมันจะเขียนว่า Auto Save เห็นไหมให้นายติ๊กถูกไปก่อน
อือหือชิบหายเมื่อกี้ลืมติ๊กถูกดีนะ
อ่า อ่า เสร็จแล้วหน่วยเนี่ยมันจะเป็นหน่วยนาทีนะ นายอยากให้
นาที
save ทุกๆกี่นาทีนายก็พิมพ์ตัวเลขลงไปได้เลย
ไฟดับบ่อยใช่ไหมออฟฟิศเราสักสิบห้านาที
ใช่
ผมว่านะ
โอเค ในส่วนของตัวไฟล์นะที่ Auto Save เขาจะ save ไว้อยู่เนี่ย
อ่า
อ่า นายเข้าไปที่ Option ก่อน
Option อ่า
อ่า มันจะอยู่ที่ไฟล์ เห็นไหมอ่าหน่วยไฟล์
ไฟล์อ่า
แล้วก็ไปที่ Automatic Save
อ๋อ
Location เขาจะอยู่ตรงนี้
ตรงนี้
อ่า ใช่ นั่นคือที่อยู่ ถ้าสมมติว่านายอยากจะไปวางที่โฟลเดอร์อื่นนะ นายสามารถเลือกโฟลเดอร์ได้เลย โดยการ browse หา อ่า แล้วก็ตั้งโฟลเดอร์ขึ้นมา
อ๋อ
แล้วก็ไป save ที่โฟลเดอร์ตัวนั้นนั่นเอง
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้
นายก็รู้ว่าที่นี่เขาไม่ค่อยจ่าย เอ้ยไม่ค่อยจ่ายค่าไฟ
อืม โอเคครับ ขอบคุณมากพี่ ไม่งั้นนะ งานหายหมด
เออ
โอเค